ห้องฉุกเฉินแห่งหนึ่งนะคุณยายแน่นหน้าอกแน่นมากแล้วก็มาถึงเนี่ยพยาบาลก็ตรวจคลื่นหัวใจพยาบาลที่เขียนมาหาผมนะว่าตรวจคลื่นหัวใจแล้วก็กำลังจะไปหยิบจุกมาติด แป๊บเดียวครับคุณยายหัวใจหยุดเต้นคือตาเหลือกแล้วก็ปั๊มหัวใจทีนี้เขาก็เขียนมาถามผมว่าคุณยายเป็นอะไรถึงเสียชีวิตผมว่าสิ่งแรกที่ทุกคนคิดคืออะไรรู้ป่ะ aortic dissection เป็นยายผมเนี่ยถ้าเกิดว่าตายฉับพลันมันก็คงจะเป็น aortic dissection นี่แหละแล้วผมก็ถามว่า อี เค จี เป็นยังไงคำตอบคือ อี เค จี ปกติไม่มีอะไรครับผมว่าไม่จริงหรอกครับคนไข้แน่นแล้วมาถึงก็ไม่มีอะไรไม่เห็นจะแน่นเลยกำลังไปติดตุกเนี่ยแป๊บเดียวก็เสียชีวิตขอดู อี เค จี ครับอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับอาจารย์ อาจารย์เห็นอะไรครับเคสแบบนี้ครับสอนผมหน่อยครับสอนทุกคนที่อยู่ที่นี่เลย
เคสนี้เนี่ยสิ่งสิ่งแรกที่เราดูก่อนเนาะก็คือโอเค heart rate ดูไม่ได้เร็วมากใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า sinus rhythm ดีนะครับ ส่วนเราอาจจะจำมาเลยว่าสิ่งที่เตะตาเรามากๆ ก็คือเราเห็น deep T wave inversion V สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้นะแล้วก็จริงๆมันมันลามมาถึงนี่ด้วยก็คือ หนึ่ง กับ เอ วี แอล
ที่อาจารย์กิตบอกว่า invert T หมายถึงตรงนี้เหรอครับแล้วปกติมันก็ปกติผมว่าเวลาเราตรวจคลื่นหัวใจก็จะมี invert T กันเป็นเรื่องปกตินะเคสนี้มีอะไรที่มันแปลกแล้วครับ
มัน ถ้ามันเกิดขึ้นในใน วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก มันไม่ปกติ เพราะปกติมันจะต้องหัวตั้ง
อ๋อครับ
อ่ามันจะต้องหัวตั้ง แต่เนี้ยมันหัวกลับชัดเจนนะครับ มันหัวกลับชัดเจนเลย
เราสามารถเจอ invert T ที่ lead อื่นๆในคนปกติได้ไหมครับ
อ่า ก็ที่เรา common ที่จะเจอก็คือ วี หนึ่ง แล้วก็ lead สาม
อ่า
แล้วก็เอ วี อาร์
ซึ่งเป็น lead ที่เราไม่ค่อยดู
ใช่ เป็น lead ที่เราไม่ค่อยดู ถูก
ครับ โอ้ครับแล้วอีกคำถามอาจารย์กิตแล้วมันจะลงไปแค่ไหนถึงจะกังวลนะครับคือถ้าแบบคือถ้าตามตำราเนี่ย Wellens มันต้องลงลึกใช่ไหมมันจะลึกแค่ไหนอะถึงจะกังวลว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะ
จริงๆแล้วไม่มีตัวเลขบอกว่าต้องลงลึกแค่ไหน
ครับ
มัน แต่ละคนนะครับ มันมัน vary มากเลย แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมถ้าอาการเข้าได้ แล้วมัน invert แค่หนึ่งมิลก็ต้องสงสัย
อืมครับซึ่งอันนี้ก็ invert เยอะเลยครับ
ใช่นี่ invert เยอะ
อ๋อแล้วคือ Wellens นี้มันเกิดจากอะไรเหรอครับบอกว่า Wellens นะตำรานะครับคุณหมอ Wellens ที่เขียนเนี่ยเขาจะบอกว่าอาการคือแน่นหน้าอกที่บ้านแต่ว่ามาถึงห้องฉุกเฉินมันก็ไม่แน่นแล้วคือตอนคือถ้าเวลาเขาโทรหนึ่งหกเก้าใช่ไหมครับเขาแน่นเขาถึงได้โทรครับแต่พอเราไปถึงปุ๊บอาการแน่นมันก็หายไปแล้วเนี่ยเขาบอกเนี้ยเอออย่างแรกที่ให้คิดถึง Wellens
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เราเราพูดเรื่อง stroke กัน ทุกคนรู้จัก ที ไอ เอ ไหมครับ Transient Ischemic Attack รู้จักใช่ไหมครับ Wellens Syndrome คือ ที ไอ เอ ของหัวใจ พูดอย่างนี้เข้าใจไหม
อืม
Wellens Syndrome คือ ที ไอเอของหัวใจ
ครับ
มันขาดเลือดอะชั่วคราว แต่ว่าตอนที่คนไข้มาถึงโรงพยาบาลเลือดมันกลับมาเลี้ยงได้แล้ว คนไข้อาการดีขึ้นคลาสสิกตามตำรา Wellens syndrome คือคนไข้จะต้องเจ็บหน้าอกที่บ้าน แต่ตอนมาโรงพยาบาลมันจะดีขึ้น แล้วเราทำ อี เค จี เห็นแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งลักษณะ T wave กลับหัวที่เราเห็นมันหมายถึงว่ามันเป็น reperfusion T wave หมายถึงว่าหัวใจมีเลือดกลับมาเลี้ยง แล้ว T wave มันจะกลับหัว เพราะฉะนั้นตอนที่คนไข้อยู่ที่บ้าน T wave มันจะหัวตั้งครับตอนที่เขาเจ็บหน้าอก
อือฮึ
เราเรียกว่าเป็น pseudo normalized
อ๋อ ครับ
T wave
หมายถึงว่าผมชอบคำนี้มากผมเพิ่งเคยได้ยินเอ่อเอ่อ Wellen เท่ากับ ที ไอ เอ ของหัวใจ
เป็นคำที่ผมเพิ่งคิดมาสดๆร้อนๆเลยครับ
แล้วถ้าสมมุติ เหรอ <laughs> แล้วถ้าเนี้ยอาจารย์อาจารย์กิตสมมุติว่าสมมุติว่าเราไปถึงอ่ะเออแบบสมมุติว่าเนี่ยเนี่ยแน่นหน้าอกตรงนี้เลยครับโทรหาผมผมปุ๊บติดปั๊บอยู่ที่บ้านแน่นปุ๊บถ้าเป็น Wellen น่ะอยู่ที่บ้านขณะที่เราเห็นปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาส เอส ที ยกไหมครับ
มีโอกาสครับ มีโอกาสแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้ยกเยอะจนเราสังเกตได้
ถ้าเราไปเร็ว
เพราะว่า
อ๋อครับ
มันเพิ่งขาดเลือดได้ไม่นาน
อ๋อครับ
มันเพิ่งขาดเลือดได้ไม่นาน
คือแล้วแล้วมันมันเป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นขาดเลือดปุ๊บแล้วคนไข้อมยาใต้ลิ้นไงมันก็เลยทำให้เลือดไปเลี้ยงได้ดีแล้วมันก็เลยเกิดภาพที่เห็นเป็น Wellen เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับ ต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว Wellens syndrome เนี่ย มันถ้าเราพูดกันง่ายๆ มันคือมันคือ non STEMI เนาะ ซึ่งมันหมายถึงว่าเส้นเลือดหัวใจคนไข้อ่ะมันตีบอยู่แล้ว มันมีรอยตีบอยู่แล้ว ด้วยไขมันที่ไปอุดในเส้นเลือด แต่ว่ามันไม่ได้อุดสนิท แต่ว่าการที่คนไข้จะเกิด Wellens ได้ หรือใน stroke เหมือนกันการที่คนไข้จะเกิด ที ไอ เอ ได้อะเส้นเลือดมันต้องมันต้องแย่ระดับหนึ่ง มันจะต้องตีบแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องตันไปแล้ว มันมีส่วนให้เลือดไหลผ่านได้ไม่เยอะ บางจังหวะที่หัวใจต้องการออกซิเจนเยอะ ต้องการเลือดเยอะมันมาไม่พอ
อ่าฮะครับ
แต่พอเขาพักหรือเขาอมยาใต้ลิ้นมันมาพอ
อือฮึ
มันจะไม่เหมือน STEMI ที่มันเกิดจาก plaque rupture หมายถึงว่าตัว atherosclerosis ตรงไขมันที่มันไปอุดในเส้นเลือดอยู่ๆมันแตกโผล่ขึ้นมาแล้วมันอุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉียบพลันอันนั้นคนไข้จะมา present เป็น STEMI
ครับผม อ่าฮะจริงครับ
แต่อันเนี้ยคือ plaque มันยัง stable อยู่
ครับผม
มันไม่มีมันไม่ได้มีการแตกไม่ได้มีการอุดตันเฉียบพลัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค มันตีบเท่านี้แหละ อาจจะตีบมา ห้า เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีแล้วแต่วันดีคืนดีมันอาจจะค่อยๆตีบมากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเริ่มทำให้มีอาการ
ครับอ่าฮะครับ
อ่า ประมาณนี้
นี่ผมวาดรูปให้ดูครับผมจะขยายเสริมอาจารย์กฤษเพราะผมวาดรูปมาครับนี่อาจารย์กฤษพูดได้ดีมากครับมันคือ ที เอ เอ ไง ที เอ คือโรคที่เส้นเลือดสมองมันอุดตันใช่ไหมครับแต่ว่าโชคดีมันหลุดนะครับเหมือนกันครับคนไข้ที่อายุมากอย่างเงี้ยที่ผมวาดรูปไว้ครับไขมันมันเกาะที่เส้นเลือดอย่างที่อาจารย์กฤษว่าแล้วก็วันดีคืนดีโทรหาเราหนึ่งหกหกเก้าลิ่มเลือดอุดปึ้งแน่นมาก เอส ที มันยกแต่เรายังไม่ได้ตรวจครับเพราะว่าไปไม่ถึงสักพักโชคดีครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมันหลุดครับมัจจุราชยังไม่อยากเอาชีวิตคุณยายไปมันหลุดไงเลือดมันก็ไปเลี้ยงหัวใจอันหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์กิตบอกว่าคุณคิดคำว่า ที เอ ใช่ไหมผมมีคำที่เด็กกว่านั้นอาจารย์กิตทุกการกระทำที่เกิดขึ้นกับหัวใจย่อมทำให้เกิดความชอกช้ำครับทุกการกระทำที่เกิดขึ้นในหัวใจย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ครับเมื่อกี้ครับมันอุดตันปึ้งเนี่ย
อืม
มันแน่นหน้าอกแล้วมันก็หลุดไปคนไข้ดีขึ้นนะแต่ทุกการกระทำทุกคำพูดที่เกิดขึ้นมันกระทบจิตใจครับมันก็เลยทิ้งบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่เห็นเป็น invert T ใช่ไหมครับทีนี้น่าสนใจมาก ที เอ มันก็เกิดซ้ำไหมเกิดซ้ำเลยครับอยู่ดีก็เกิดซ้ำ Wellens เกิดซ้ำได้ไหมครับ
แน่นอนครับก็คือเขาเขาถึงได้บอกว่าถ้าเกิดคนไข้เป็น
ยังไงครับผม
Wellens syndrome คุณต้อง คุณต้องรีบเอาไปเปิดเส้นเลือด
ไปสวนหัวใจเหรอ
อ่าต้องรีบไปสวนหัวใจ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดเป็น
อ๋อ
STEMI ซ้ำภายใน เจ็ด วัน เหมือน stroke เลย
ในใน
เหมือน stroke เลย
ในทางปฏิบัติจริงถ้าคนไข้มาหาผมเนี่ยปุ๊บ Wellens เอ้ย Wellens เรากระตุ้นทีม STEMI ไปสวนเลยไหมครับหรือว่าเราให้ยาก่อนอะไรเงี้ยมันด่วนเท่าไหร่
จริง ๆแล้วถ้าถ้าเราเอามาเทียบกันกับ guideline เนี่ยมันจะเหมือนเป็น
ครับ
non STEMI high risk
เป็น non STEMI
เพราะฉะนั้นมันจะเข้าขาที่เราเรียกว่า early invasive คือโอเค รีบแต่ไม่เท่า STEMI
ครับ
อาจจะถ้าเป็นไปได้เราอยากให้ทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับทรัพยากรของแต่ละโรงพยาบาลที่จะเอื้อ
ถ้ามีมีสองเคสนะผมให้เลือกอะมาพร้อมกันเนี่ยคุณยายอายุแปดสิบปีเท่ากันคนหนึ่ง เอส ที ยกสูงมากอีกคนเป็น Wellens อาจารย์จะเลือกใครไปสวนหัวใจก่อนกัน
คนที่ยกครับ
อ๋อแล้วคนนี้จะสวนเมื่อไหร่คนที่เป็น Wellens
คิวถัดมาครับ
อ๋อ
<laughs> ถ้าห้องว่าง
ก็คือว่า มันจะไม่ได้แบบว่าให้ enoxaparin แล้วรอนัด โอ พี ดี ครับ
ไม่จริงจริงๆแล้วไม่ไม่ควรถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น guideline ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
คนที่ได้diag non STEMI เนี่ยแทบจะทำเป็น ไอ พี ดี หมดแหละ
ครับผม
เขาจะไม่discharge คนไข้แค่ว่าเขาจะทำเร็วแค่ไหน
ครับ อืมครับ
ทำภายใน as soon as possible ทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำภายใน เจ็ดสิบสองชั่วโมง
ครับผม
มันจะไม่เกินนี้แต่ว่าบางทีด้วยทรัพยากรของประเทศเราอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้น
ครับ อืม ครับผม
อืม
ทีนี้ก็ที่ผมให้ความสำคัญกับ Wellens ที่เชิญอาจารย์กฤษมาพูดเพราะว่า Wellens สำคัญมากครับคือถ้าในในสุดยอดของ อี เค จี ที่พลาดก็คือ Wellens นี่แหละครับด้วยเหตุว่าทุกคนรู้สึกว่ามันไม่ยกไงอย่างถ้าเราฟัง อี เค จี ที่อาจารย์กฤษสอนเนี่ย เอส ที มันก็ยกไงก็พยายามอ่านให้มันยกยังไงอาจารย์กฤษยังเคยสอนว่า เอส ที ที่ยกอาจจะไม่ใช่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็ได้ซึ่งวันนี้อาจจะได้คุยใช่ไหมครับเราก็โอ้เก่งอะครับเป็น bundle branch block ไปเนี่ยแต่พอเงี้ยครับพอมันไม่ยกเราก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรเคสแบบนี้ถามผมบ่อยมากแล้วโอกาสพลาดสูงมากแล้วคนไข้ก็เสียชีวิตคือเราต้องมา report เรื่องการตายสูงมากเลยก็เลยเน้นคำว่า Wellens นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้อายุมากแน่นหน้าอกอะครับมาถึงเราเนี่ยมันไม่ยกอย่าลืมดูนะว่า T invert แล้วแบบ T กลับหัวไหมซึ่ง T กลับหัวเป็นสิ่งที่เราไม่อ่านนะผมจะถามความรู้อาจารย์กฤษเพิ่มครับอยากได้ความรู้ครับ Wellens มีกี่แบบนะครับมีลักษณะอะไรให้ดู
ถ้าตามทฤษฎีก็จะมีสอง type
ครับผม
type A กับ type B ซึ่ง บางตำราเขียนสลับกัน เพราะฉะนั้นผมอาจารย์อาจารย์ที่สอนผมอาอาจารย์สมชายปีชาวัฒน์อาจารย์เป็น electrophysiologist ที่จุฬาอาจารย์ก็จะบอกว่า
ยังไง อ๋อ ครับผม
ผมจะไม่สอนคุณจำ type เพราะว่าบางตำรามันดันเขียนสลับกัน
ครับ
และเราไม่รู้ว่าใครมันเขียนก่อน
อือฮึ
เราก็เลยโอเคมันมีสอง type แต่ว่า A กับ B อาจจะไม่ต้องไปสนใจก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดมาจากสิ่งเดียวกัน
ครับ อือฮึ
หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็น สิ่งที่ตามกันมาเกิดตามกันมาก็ได้ คือก่อนหน้านี้อาจจะเป็น
อืม
type A แล้วก็เป็นกลายเป็น
ครับ แบบขาดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆพัฒนาอ่าครับ
type B ตามมาพอเวลาผ่านไป มันกลายเป็น type B อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับผม อ๋อครับ
ปกติผมเองก็เลยกลายเป็นว่าโอเค กูไม่จำก็ได้อาจารย์ว่างั้นเราก็เราก็ว่าไงว่าตามกัน
อืม แล้วมันมียังไงบ้างอะมีใช่
อ่ามันก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น biphasic T wave ก็คือขึ้นแล้วก็ลง
ครับ อ่า
กับแบบที่เป็น monophasic deep inward T ก็คือลงอย่างเดียว
ครับอย่างเดียวอ๋อเหมือนผมจะเตรียมภาพนี้ไว้นี่คือลงอย่างเดียวภาพถัดไปน่าจะขึ้นแล้วลงนี่เป็นแบบไหนนะครับ
อ่าไม่มีไม่มีช่วงหัวตั้ง ใช่แบบนี้คือลงอย่างเดียวอ่า ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นแล้วก็ลง
อ๋อที่สังเกตว่าเป็น biphasic ใช่ไหมครับมันขึ้นแล้วมันก็ลง
ใช่ เป็นขึ้นแล้วก็ลง
อ่าครับอันนี้ก็เป็น Wellens ประเภทหนึ่งครับครับผม
อ่าอันนี้อันนี้ก็ลงลงอย่างเดียวใช่
อ๋ อครับผมอ่าอาจารย์กิตมีอะไรเพิ่มครับ
เนี่ยมันมันก็จะเหมือนอย่างเงี้ยครับ คือบางทีตอนคนไข้อาจจะเหมือน อี เค จี ตอนแรกสุดที่คนไข้เจ็บหน้าอกเนี่ยอาจจะไม่มี invert T เลย อาจจะเป็น T wave หัวตั้งอย่างเดียว
ครับผม อือฮึ
พอมาแรก ๆ มันยังตั้งอยู่แล้วก็มี invert ด้วย
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้เป็นอีกทฤษฎีหนึ่ง
เออฮะครับผม ครับเออครับอาจารย์กิตมีอะไรเพิ่มเรื่อง Wellens ไหมครับผม
มีครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเราเรียนมาว่า
อ่า
Wellens คือ แอล เอ ดี lesion คือ left anterior descending artery
แอล วี ดีคือ อ่าเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจด้านหน้าครับ
stenosis ใช่ เคยคิดไหมครับว่ามันมี Wellens ของ inferior wall ด้วย
ไม่น่าจะมีนะ มีเหรอ
มีสิครับ ก็ทฤษฎีเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นที่เส้นเลือดเส้นอื่นแล้วมันก็ไป
อ๋อ ครับ
present invert T ที่ lead อื่น
ครับ
สอง สาม เอ วี เอฟ อ่าคนไข้ก็มี
อ๋อ
อาร์ ซี เอ lesion
ก็เหมือนเป็นที เอ เอ ของเส้นเลือดอื่นๆในหัวใจครับ
ใช่แค่แค่ว่าคุณ Wellens เขาเจอ แอล เอดีมันมันไม่
เขาตายไปแล้ว
<laughs> เพราะว่าเขาตายก่อนเขาจะเจอเส้นอื่นอ่ะใช่ครับใช่
ครับ อ๋อเข้าใจ
แต่ว่าคุณ Wellens เขาเจอ แอล เอ ดี ก่อน
อ่าฮะ
เขาก็เลยตีพิมพ์ว่าโอเคเนี่ยลักษณะเนี้ย
ครับ
invert T ตาม territory แอล
อ่าฮะ
เอ ดี territory ของเส้นเลือด
ของเส้นด้านหน้า
แต่ว่า
เรียกว่า Wellens ครับ
มันก็เกิดที่เส้นเลือดอื่นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราก็เราไม่ได้เรียกว่าเป็น
อ๋อครับ
Wellens syndrome
ครับยังไม่ได้เรียกครับ
มาก็เราก็มักจะถูกตีตีว่าเป็น non STEMI ธรรมดาไป
อ่าเข้าใจ
แต่ว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นปรากฏการณ์ในลักษณะเดียวกันที่เกิดขึ้นได้ผมก็ได้รับ
อืม
consult บอกว่าเคสเนี้ย สงสัย Wellens syndrome ขอ refer มาทำ early invasive strategy นะครับ ก็เลยขอ อี เค จี stat ไปด้วยหน่อยว่า โอเค ไหนขอดูซิตอนนี้ อี เค จี เป็นยังไง ทำออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ เหมือนเดิมไหม ใครว่าเหมือนเดิม ยังไม่ได้ดูใช่ไหม ถามเร็วไป เหมือนเดิมไหม ใครว่าคล้ายๆเดิมแหละ คล้ายๆเดิม มิดจิลี อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ทำให้ทำซ้ำก็ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งนี้เราเรียกว่า Wellens Mimic นะครับ Wellens Mimic อันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูนะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สอง สิ่งที่เราเห็นคืออะไร อ่ะ เราเห็นว่า วี สอง เนี่ย R wave มันเตี้ยลง R wave มันเตี้ยลง ซึ่งผมมักจะเวลาผมสอนให้เข้าใจง่ายๆผมมักจะพูดว่า R wave อ่ะมันเท่ากับเนื้อของกล้ามเนื้อหัวใจ มันเท่ากับเนื้อ myocardium ในในเคสที่เป็น STEMI R wave ที่เตี้ยลงหมายถึงกล้ามเนื้อหัวใจที่กำลังตายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่า วี สอง กับ วี สาม นี่ R wave เตี้ยลง แล้วก็มี คิว อาร์ เอส fragmentation เกิดขึ้น คิว อาร์ เอส fragmentation คืออะไร อันนี้คือคำถาม common เวลาสอน อี เค จี อาจารย์ครับ ไอ้ยึกยึกตรงเนี้ยมันคืออะไร เวลาที่เราเห็นมันมีขยัก มันมีหัวแตก หรือมันมีอะไรหยักหยักเกิดขึ้น แบบแบบตรงเนี้ย แบบแบบไอ้ตรงเนี้ย เราเรียกว่า คิว อาร์ เอส fragmentation หรือว่า fragmented คิว อาร์ เอส มันสื่อถึงว่าหัวใจเริ่มมีแผลเป็นเกิดขึ้น การนำไฟฟ้าของหัวใจมันเริ่มสะดุด มันวิ่งไปแล้วมันเหมือนมันไปชนแผลเป็นน่ะ แล้วมันก็สะดุดนิดนึงเหมือนน้ำตกลงมาแล้วเจอหินน่ะอะไรประมาณนั้น มันจะไม่ smooth นะครับ มันจะไม่ขึ้นเร็วลงเร็ว มันมีการสะดุดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้มีpaper ชัดเจนว่ามันมันสัมพันธ์กับแผลเป็นที่อยู่ในหัวใจนะครับ เราเรียกว่า fragmented คิว อาร์ เอส หรือ คิว อาร์ เอส fragmentation นะครับอ่ะเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะไปเร็วๆนะครับ Wellens syndrome คืออะไร ที ไอ เอ ของ heart เนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น ที ไอ เอ มันไม่ได้เกิด transmural infarction สิ่งที่มันไม่ควรจะมีเด็ดขาดเลยคือ Q wave มันไม่ควรจะมี Q wave เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ condition สี่ ข้อนี้ ห้าม diag Wellens syndrome เป็นสิ่งที่ตำราไม่สอน เป็นสิ่งที่ตำราไม่สอนนะครับ เมื่อเราเจอ poor R wave progression poor R wave progression หมายถึงอะไร ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำ chest lead วี หนึ่ง ถึง วี หก R wave มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง วี ห้า เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า R wave ที่ วี สาม สูงไม่เกิน สาม มิล เราจะเรียกว่ามี poor R progression ซึ่งจริงๆ แล้วมันมันสัมพันธ์กับหลาย condition มากนะครับ แต่ว่ามันเป็นอันนึงที่มันสัมพันธ์กับ เอ็ม ไอ อืมแล้วก็มี anterior Q wave วี หนึ่ง ถึง วี สาม ถ้ามันมี Q wave แล้วมันมี pattern แบบ Wellens มันคือ STEMI แล้ว มันไม่ใช่ Wellens มี แอล วี เอช criteria นะครับ พวกนี้มันอาจจะเป็น hypertrophic cardiomyopathy ก็ได้นะครับ หรือมี wide คิว อาร์ เอส นะใดๆก็ตาม หนึ่ง ใน สี่ ก็พอไม่ไม่ต้องมีทุกอันนะครับ แค่ข้อใดข้อหนึ่ง มันเป็นข้อห้ามเลยว่าแม้ว่าคุณจะเห็น invert T ใน วี สอง วี สาม คุณไม่ควร diag Wellens syndrome ด้วยประการละทั้งปวง ถ้ามีใดๆ หนึ่ง ใน สี่ ข้อนี้เป็นอย่างน้อยนะครับ มันอาจจะทำให้เรา diag ผิด mismanagement อะไรได้ เหมือนอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ถ้าเราเจอคนไข้ที่ เอส ที elevate วี สอง วี สาม กับ Wellens วี สอง วี สาม อ่ะ ผมจะเลือก cath ใครก่อน แน่นอนคนที่เป็น STEMI เพราะฉะนั้นถ้าคุณ diag Wellens priority มันจะลดลง แล้วถามว่า Wellens ที่แท้จริงควรเป็นแบบไหน อันนี้เราอาจจะเบื่อ อี เค จี จากในในเน็ตมาเยอะแล้วเนาะ อันนี้เป็นคนไข้ของผมที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้คืออันนี้คือ true Wellens syndrome เราจะเห็นว่า narrow คิว อาร์ เอส ไม่มี Q wave ที่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม R wave progression ปกติ และไม่มี แอล วี เอช pattern นะครับ ครบ สี่ ข้อเรา diag Wellens syndrome ได้นะ anterior Q abnormal เสมอนะครับ เราจะเห็นว่าอันเนี้ยมันมีแล้วมันมี anterior Q ตั้งแต่แผ่นแรก ตั้งแต่แผ่นแรก เพราะฉะนั้นผมเห็นแผ่นแรกแผ่นนี้ผมรู้แล้วว่าโอเคเคสเนี้ยแม่งไม่ใช่ Wellens แล้วแม่งเป็น STEMI อย่า delay เด็ดขาดนะครับ เวลาที่เราเห็นแล้วยิ่งมันพอทำซ้ำมันยิ่ง progress เนี่ยยิ่งชัด เมื่อเทียบกันกับของเราอันเนี้ยไม่มี Q เนาะมา P wave เสร็จ พี อาร์ interval ปุ๊บมันขึ้นเป็น R wave เลย ซึ่งปกติ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม มันจะต้องเป็นอย่างนี้ วี หนึ่ง สอง สาม มันจะต้องไม่มี Q wave นะครับ มันจะต้องไม่มี Q wave อ่ะเพราะฉะนั้นก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าก่อน diag Wellens syndrome ดูดีๆ นิดนึงว่ามันมี Q wave หรือยัง ถ้ามันมี Q แล้ว STEMI นะครับ เราต้อง alert STEMI อ่ะแล้วก็อย่าลืมว่าข้อข้อที่เราไม่ไม่ควรจะ diag ใน condition ต่อไปนี้
ผมเจออาจารย์กิตครั้งแรกผมจำได้เอิ่มที่ที่ขอนแก่น แล้วก็อาจารย์กิตบอกว่าอาจารย์กิตไม่อยากทำเพจแล้ว ผมว่าโอ้อาจารย์กิตจะหยุดทำไมผมอะติดตามเพจ
เป็นคนเชียร์เป็นคนเชียร์
เชียร์ครับ แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ผมเชิญมาตอนแรกผมคิดว่าอาจารย์กิตจะขึ้นไหมคือคนนั้นนะครับที่ผมเห็นที่ขอนแก่นที่ผมไปบรรยายแล้วเขาบอกว่าเขาจะเลิกทำเพจผมบอกว่าทำสิคุณดูผมสิครับผมไม่เห็นมีอะไรผมยังทำได้เลย แล้วก็เนี่ยเฮ้ยมันเป็นวันที่แล้วอาจารย์กิตก็ทำอะครับจากนั้นก็มีคนเขาเชิญอาจารย์กิตไปบรรยายเยอะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผ่านไปสองปีครับเป็นวันที่เรายืนด้วยกันคือแบบเฮ้ยผมรู้สึกดีครับต้องขอบคุณอาจารย์กิตด้วยครับ
ทุกทุกท่านผมเล่าให้ฟังอย่างนี้
ครับผม
อาจารย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับทัศนคติผมอยู่ในรถ
<laughs> ครับ
คือผมอาจจะไปส่งอาจารย์กลับโรงแรม
จริงครับหมอหมอกิตจอดรถ
แล้วก็นั่งปรับทัศนคติกันในลานจอดรถอะชั่วโมงนึงอะนั่งคุยกันอยู่ชั่วโมงนึง
เออผมผมอยากให้เขาทำ
<laughs> แต่ว่าต้องต้องยอมรับว่าได้ได้แนวคิดจากอาจารย์มาค่อนข้างเยอะก็เรียกได้ว่าผมมายืนอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอาจารย์
ครับ ใช่ผมอยากให้วงการในฉุกเฉินนะขอบคุณนะครับผมอยากให้วงการฉุกเฉินมีคืออาจารย์กิตก่อนที่ผมจะถามคำถามที่ยากกับอาจารย์กิตเกี่ยวกับความรู้อันนึงครับอาจารย์กิตคิดว่ามนุษย์เราเท่ากันไหมครับมนุษย์เราเท่ากันไหม
อ่ะไม่เท่ากัน
ยังไงครับอาจารย์นะ
คือมันเริ่มตั้งแต่ในท้องและบางคนพิการแต่กำเนิดแท้ง
อืม ครับ
ตั้งแต่ first trimester คลอดออกมาคุณก็น้ำหนักไม่เท่ากัน
ครับ
พ่อแม่ก็รวยจนไม่เท่ากันผมว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้คือมันไม่มีใครเท่ากันตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามนุษย์มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราตีความคือความเป็นคนเราเท่ากันแต่ว่าสถานะของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม ใช่ครับ
สุขภาพแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันร่างกายของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ควรจะ treat ทุกคนเท่าเทียมกัน
อาจารย์กิตเป็นสายปรัชญาที่มองว่ามนุษย์เราไม่เท่ากันแล้วพัฒนาได้ จะมีปรัชญาอีกสายหนึ่งบอกว่ามนุษย์เท่ากันครับ ผมตายทุกคนตายเผาก็เป็นกระดูกสีขาวเหมือนกันไม่ว่าคุณจะมีผิวขาวผิวดำทุกคนก็เป็นกระดูกเหมือนกันทุกคนก็เท่ากันนะครับ นี่เป็นปรัชญาอีกสาขาหนึ่งทีนี้ผมถามคำถามว่าให้ทุกท่านลองคิดก็ได้ ความรู้ฉุกเฉินเนี่ยเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าครับอาจารย์ผมเล่าให้ฟังมีคนเขียนหาเพจผมเยอะเพจผมเหมือนศิลานีมีอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาเป็นผู้ชายเขาทำงานห้องผ้าครับเขาพับผ้าในห้องโรงพยาบาลเขาพับผ้าไงเขาถามผมอาจารย์กิตเขาถามว่าผมอยากเป็น อี เอ็ม ที ทำยังไง อี เอ็ม ที คือคนที่ทำกู้ชีพใช่ไหมครับเขาอยากเป็น อี เอ็ม ที ถามผมผมไม่รู้ผมเป็นหมอผมไม่รู้ อี เอ็ม ที สมัยยังไงผมไปถามกู้ชีพที่เป็นแอดมินยากมากครับยากครับรับน้อยต้องมากรุงเทพทำให้แบบแล้วผมถามเขาว่าทำไมคุณถึงอยากเป็น อี เอ็ม ที เขาบอกว่าเขาพับผ้าแล้วเขาเห็น อี เอ็ม ที ส่งเคสอ่ะผมอยากเป็นคนนั้นอ่ะผมอยากเป็นคนที่ส่งคนไข้ผมอยากทำอ่ะมีโอกาสไหมไม่มีครับคนเราในประเทศไทยเข้าถึงการศึกษาน้อยเพราะว่าโอกาสอ่ะไม่ใช่เขาไม่ขยันนะโอกาสมันเข้าถึงได้ยากอะครับยิ่งเราห่างไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ความรู้ยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุที่ผมทำเพจแล้วก็เชียร์ให้อาจารย์กฤษทำเพจด้วยนะครับคือเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนในประเทศไทยเท่ากันได้ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาได้ฟังเราอะครับความรู้มันก็ได้ถึงเข้าถึงเขามากขึ้นในขณะที่เขาพับผ้าครับเขาก็ได้เรียนคำว่าเวนเล่นนะครับนึกออกไหมวันหนึ่งเขาอาจจะได้ความรู้มากขึ้นก็ได้นี่เป็นเหตุผลที่ที่ผมเชียร์ให้อาจารย์กฤษทำในวันนี้ครับ